ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยทู Pai Gub James บู วันนี้นะครับผมผมจะมาสอนเกี่ยวกับอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนเนาะ ในสองวันที่แล้วเราเรียนเรื่องอัตราส่วนและก็อัตราส่วนที่เท่ากัน นะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ดูสองคลิปนั้นก็กลับไปย้อนดูได้เนาะ ถ้าไม่ได้ดูสองคลิปนั้นก่อน ถ้ามันดูแบบข้ามกระโดดไปข้ามกระโดดมา มันก็จะมีการงงงวยนิดนึงนะครับ โอเคเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะครับผม เช่นผมยกตัวอย่างว่า A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ D ต่อ E ต่อ F นี่นะครับผม มันมากกว่าสองจำนวนนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะครับผม ข้อแรกนะครับ ผมให้เป็น สูตร ของ การ ทำ เค้ก นะครับผม สูตรของการทำเค้กนะครับผมก็จะมี แป้งเค้ก ห้าร้อยกรัม ไข่ไก่ สองฟอง น้ำตาล สองร้อยห้าสิบ กรัม อ่ะ สมมติว่าส่วนผสมของแป้งเค้กมีส่วนผสมของการทำเค้กมีเพียงเท่านี้ อันนี้คือสมมตินะครับผม เราถ้าผมให้โจทย์ว่า สูตรของการทำเค้กเนี่ยสามารถเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณของส่วนผสมทั้งสามคืออะไร สามารถเขียน อัตราส่วน แสดง จำนวน ทั้งสาม ได้อย่างไร นะครับผมได้อย่างไร เราก็จะต้อง เขียนก่อนว่า ได้ว่า แป้ง เค้ก เป็น กรัม ต่อไข่ไก่ เป็น ฟอง ต่อ น้ำตาล เป็น กรัม อันนี้ตัว G นะครับไม่ใช่เลขแปด ได้ว่า ห้าร้อย ต่อ สอง ต่อ สองร้อยห้าสิบ นี่นะครับผมคือคำตอบของข้อนี้เนาะ แล้วถ้าผมให้เป็น ให้ไข่ไก่เป็น สองส่วนสี่ล่ะ สองส่วนสี่เราก็เปลี่ยนจากสองเฉยๆก็กลายเป็น สองส่วนสี่ อย่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษส่วนหรือทศนิยม เราสามารถเขียน ในรูปแบบอัตราส่วนได้เลย นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ โจทย์ข้อนี้นะครับผมผมให้โจทย์ว่า ผลการสอบของการ์ตูนในสามวิชาหลักมี วิชาวิทยาศาสตร์ ต่อวิชาคณิต ต่อวิชาอังกฤษ ได้ว่า วิทย์ต่อคณิตได้สามต่อห้า คณิตต่ออังกฤษได้หกต่อแปด สามารถเขียนอัตราส่วนจำนวนหลาย ๆจำนวน แสดงความสัมพันธ์ของคะแนนสอบของการ์ตูนในสามวิชาหลัก เขียนตามลำดับคืออะไร นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า เนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมี Math ใช่ไหม Math Sci แล้วก็ Eng English วิทย์คณิตอังกฤษนะครับผม มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ วิทย์ต่อคณิตต่ออังกฤษ วิทย์กับคณิตมันมีเท่าไหร่บ้าง วิทย์ต่อคณิต วิทย์ต่อคณิตจะได้ว่า วิทย์ต่อคณิตได้ ปากกา โอ้โห วิทย์ต่อคณิตได้ว่าสามต่อห้า แล้วคณิตต่ออังกฤษ ได้หกต่อแปด เห็นไหมครับผมว่ามันมีอะไรเชื่อมต่อกันอยู่ สิ่งที่เชื่อมต่อกันอยู่ก็คือ วิชาคณิตใช่ไหมครับ แต่วิชาคณิตเนี่ย มัน ไม่เท่ากัน อัตราส่วนของวิชาคณิตมันไม่เท่ากัน เราทำยังไง นะครับผมอัตราส่วนของวิชาคณิตไม่เท่ากันเราทำยังไง เราจับ ห้ากับหกเนี่ย ไปคูณนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ตัวหกก่อนละกันนะ เอาหกเนี่ย ไปคูณกับห้า เอาหกเนี่ยไปคูณกับสาม มันก็จะได้ว่า ไซน์ต่อ Math อันนี้เอาหกไปคูณสามก่อนหก สาม สิบแปด หก ห้า สามสิบ ใช่ไหมหก หก สอง แปด สิบห้า สามสิบ สิบแปดต่อสามสิบ ไซน์ต่อ Math จะได้สิบแปดต่อสามสิบ แล้วเราจะนำ ห้า ห้า อันนี้นะครับผมมาคูณ หก กับ แปด ฝั่งข้างล่าง ก็จะได้ว่า Math ต่อ English ได้ ห้า หก สามสิบ แปด ห้า สี่สิบห้า ใช่ไหม แปด ห้า สี่สิบ สิ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่สิบ ก็จะได้ว่า Math ต่อ English เท่ากับ สามสิบ ต่อ สี่สิบ นะครับผม เห็นหรือยังว่า Math เท่ากันแล้ว Math ข้างบน สามสิบ Math ข้างล่าง สามสิบ นะครับผม เราก็สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้แล้วนะครับผม เขียนเป็นอัตราส่วน <laughs> ขออภัยครับ เขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่าอย่างไร เราก็เขียนไปเลยว่า Sci ต่อ Math ต่อ English ได้ว่า สิบแปด ต่อ สามสิบ ต่อ สี่สิบ นี่นะครับผมก็คือผลการสอบของการ์ตูนใน สาม วิชาหลัก เขียนเรียงตามลำดับได้ดังนี้นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ โจทย์ข้อต่อไปนะครับผมให้ว่าในการผสมคอนกรีตใช้อัตราส่วนปูนต่อทรายต่อหินเป็น สี่ต่อห้าต่อหก นะครับผม โจทย์ของมันก็คือ ถ้าใช้ทราย ห้าสิบ ถัง ต้องใช้ปูนกับหินอย่างละกี่ถัง ส่วนโจทย์ข้อที่สองบอกว่า ถ้าต้องการคอนกรีต สามร้อย ถัง จะต้องใช้ปูนทรายหินอย่างละกี่ถัง เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันก่อนนะครับผม ข้อแรกเขาบอกว่าถ้าใช้ทราย ห้าสิบ ถัง ต้องใช้ปูนกับหินอย่างละกี่ถัง เราต้องทำอัตราส่วนก่อนครับ อัตราส่วนของข้อนี้คือ ปูน ต่อทราย ต่อ หิน จะได้ว่า สี่ ต่อ ห้า ต่อ หก และเราเขียนว่า ทราย ต้องการ ห้าสิบ ถัง ปูน ผมขอใช้ตัวย่อแล้วกันนะครับ ปูน หิน ทราย คือ สี่ ต่อ ห้า ต่อ ปูนทรายหินขออภัยครับ ปูน ทราย หิน สี่ ต่อ ห้า ต่อ หก เขาบอกว่า เขาบอกมาแล้วนะครับผมว่าเขาต้องการ เขาใช้ทรายทั้งหมด ห้าสิบ ถัง แล้วเขาจะใช้ปูนทั้งหมดกี่ถังนะครับผม เรามาดูส่วนของทราย ทรายอย่างเดียวก่อน เรามาดูส่วนของทรายอย่างเดียว ทราย คืออันนี้นะครับผม เรามาดูส่วนของทรายก่อน อย่างอื่นเรายังไม่ต้องไปสนใจมัน ทรายห้าถัง อันนี้ทรายห้าสิบถัง ห้าคูณอะไรได้ห้าสิบ ห้าสิบเป็นห้าสิบ เราก็นำ นำทำยังไงก็ได้นะครับผมให้ห้าเนี่ยเท่ากับห้าสิบ ก็เอาห้ามาคูณสิบ แล้วก็มาคูณสิบทั้งหมดเลยนะครับผม มันก็จะได้ว่า ปูน ปูนใช้ทั้งหมด สี่สิบ ถัง ทรายใช้ห้าสิบ ส่วนหินใช้หกสิบ ถังนะครับผม เขาถามว่าถ้าใช้ทรายห้าสิบถังต้องใช้ปูนกับหินอย่างละกี่ถัง ตอบว่า ใช้ปูนกับหินอย่างละ สี่สิบ ต่อ หกสิบ นะครับผม นี่คือคำตอบเนาะ แล้วเรามาดูข้อสองกัน ข้อสอง โจทย์ให้ว่า ถ้าต้องการคอนกรีต สามร้อย ถัง จะต้องใช้ปูน ทราย หิน อย่างละกี่ถัง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เราเขียนเหมือนเดิม ปูน ต่อ ทราย ต่อ หิน แล้วเราก็มาต่อด้วยคอนกรีต โอเคเนาะ มันก็จะได้ว่า สี่ต่อ ห้า ต่อ หก แล้วคอนกรีตเราจะหามาจากยังไง หามาจากที่ไหนนะครับผม เราก็จะเอาปูนทรายหินเนี่ยมาบวกกัน หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า นะครับผม และเขาบอกว่าต้องการคอนกรีต สามร้อย ถัง นะครับผม ต้องการคอนกรีต สามร้อย ถัง สิบห้า คูณอะไรได้ สามร้อย ถ้าเจออย่างนี้ แบ่งครึ่งกันก่อน เฮ้ย ปากกาจะมาหมดตอนนี้ไม่ได้นะ แบ่งครึ่งกันก่อน สิบห้า คูณอะไรได้ สามสิบ สิบห้า คูณสองได้ สามสิบ ใส่ศูนย์เป็น ยี่สิบ ก็เราจะนำ ยี่สิบ มาคูณทั้งบนและล่างของ เอ้ย เอาสิบไปคูณ เอา ยี่สิบ ไปคูณ ทั้งหมดของข้างบนนะครับผม ก็จะได้ สิบห้า คูณ ยี่สิบ ได้ สามร้อย ใช่ไหม ได้ สามร้อย ถังแล้ว สิบห้า คูณ ยี่สิบ ได้ สามร้อย ถัง หก คูณ ยี่สิบ หก สอง สิบสอง ใส่ศูนย์ ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์ สี่สองแปดใส่ศูนย์ก็จะได้ว่า โจทย์เขาถามว่าถ้าต้องการคอนกรีต สามร้อยถังจะต้องใช้ปูนทรายหินอย่างละกี่ถัง ตอบว่าต้องใช้ปูน ทราย หิน อย่างละ สี่สิบต่อหนึ่งร้อยต่อเอ้ยแปดสิบขออภัยครับแปดสิบต่อหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่นะครับผมคือคำตอบของถ้าต้องการคอนกรีตสามร้อยถังต้องใช้ปูนทรายหินอย่างละกี่ถังเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำถามข้อต่อไปกันเลย โจทย์ข้อนี้นะครับผมถามว่า แบ่งปากกาให้ตูน ต้า เนย โดยให้อัตราส่วนของจำนวนปากกาที่ตูน ต้า และเนยได้รับเป็น เจ็ดต่อแปดต่อเก้า ตามลำดับ จงหาอัตราส่วนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง จำนวนปากกาที่ตูนได้รับต่อต้าได้รับคืออะไร ข้อที่สอง จำนวนปากกาที่เนยได้รับต่อตูนได้รับคืออะไร ข้อที่สาม จำนวนปากกาที่ต้าได้รับต่อเนยได้รับคืออะไร ข้อที่สี่ จำนวนปากกาที่ตูนได้รับต่อต้าได้รับต่อเนยได้รับคืออะไร และข้อที่ห้า จำนวนปากกาที่เนยได้รับต่อจำนวนทั้งหมดคืออะไร นะครับผม เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเขียนอัตราส่วนก่อน อัตราส่วนของข้อนี้คือ ตูนต่อ ต้าต่อ เนยนะครับผม ตูนต่อต้าต่อเนยคือ เจ็ดต่อแปดต่อเก้า เท่ากับเจ็ดต่อแปดต่อเก้า มาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งจะตอบว่าอะไร จำนวนปากกาที่ตูนได้รับต่อต้าได้รับ ตูนคือ เจ็ด ต้าคือแปด นี่คือคำตอบ มาดูข้อต่อไป จำนวนปากกาที่เนยได้รับต่อตูนได้รับ เนยคือเก้าตูนคือเจ็ด ข้อสาม จำนวนปากกาที่ต้าได้รับต่อเนยได้รับคืออะไร ต้าคือแปดเนยคือเก้า ข้อที่สี่จำนวนปากกาที่ตูนได้รับต่อต้าได้รับต่อเนยได้รับคืออะไร คือตูนคือเจ็ดต้าคือแปดเนยคือเก้า นะครับผม และข้อสุดท้าย ข้อนี้มันจะยากขึ้น จำนวนปากกาที่เนยได้รับต่อจำนวนทั้งหมดคืออะไร จำนวนปากกาที่เนยได้รับคืออะไรครับ คือเก้าใช่ไหม เนยได้รับเก้าแท่ง ต่อจำนวนทั้งหมด จำนวนทั้งหมดหาจาก อะไร จำนวนทั้งหมดหาจาก นำ ปากกาของตูนบวกกับต้าบวกกับเนย ก็จะได้ว่า เจ็ดบวกแปดบวกเก้า เจ็ดบวก แปดบวกเก้านะครับผม เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อันนี้ได้ยี่สิบสี่รวมกันแล้วได้ยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่าเก้าต่อยี่สิบสี่ นะครับผม นี่คือคำตอบของ ห้า ข้อนี้ นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อต่อไปกันเลยครับ ในข้อถัดไปนะครับผม ผมให้โจทย์ว่า รูปสี่เหลี่ยม A B C D มีอัตราส่วนของความยาวของด้านต่างๆดังนี้ เอ บี ต่อ ซี ดี เท่ากับหกต่อห้า บี ซี ต่อ ดี เอ เท่ากับสองต่อสาม ดี เอ ต่อ ซี ดี เท่ากับสามต่อห้า เจอโจทย์แบบนี้เราต้องวาดรูปนะครับผม วาดรูป โจทย์ให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็วาดรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม A B C D A B C D นะครับผม และเขาบอกว่า อัตความยาวของด้านต่างๆมีดังนี้ เอ บี ต่อ ซี ดี เท่ากับหกต่อห้า แปลว่า เอ บี เท่ากับหก ซี ดี เท่ากับห้า บี ซี ต่อ ดี เอ บี ซี เท่ากับสอง ดี เอ เท่ากับสาม โอเคเนาะ ตอนนี้เราก็รู้ความยาวของด้านต่างๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของมัน จงเขียนอัตราส่วนข้อหนึ่ง เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี ข้อสอง บี ซี ต่อ ซี ดี ต่อ ดี เอ ข้อสาม เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี ต่อ ดี เอ ข้อสี่ บี ซี ต่อความยาวรอบรูปทั้งหมด นะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อแรกกันก่อน ข้อแรก เขาบอกว่า เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี เอ บี ข้อแรกนะครับผม เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี เอ บี คือหก บี ซี คือสอง ซี ดี คือห้า ข้อที่สองล่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่า บี ซี ต่อ ซี ดี ต่อ ดี เอ บี ซี คือ สอง ซี ดี คือ ห้า ดี เอ คือ สาม อ่ะ ข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่า เอ บี ต่อ บี ซี ต่อ ซี ดี ต่อ ดี เอ เอ บี คือ หก บี ซี คือ สอง ซี ดี คือ ห้า และ ดี เอ คือ สาม ก็ตอบข้อสามอย่างนี้ แล้วมาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี่ ยากพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเนาะเขาถามว่า บี ซี ต่อความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม บี ซี คืออะไร บี ซี คือ สอง บี ซี คือ สอง สอง ต่อความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยม ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมเอามายังไง ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมคือ การที่เอาความยาวรอบรูปเนี่ยมาบวกกันทั้งหมด บวกกัน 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 ก็จะได้ หกบวกสองบวกห้าบวกสาม หกบวกห้าได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบหก ก็ตอบ สองต่อ สิบหก นะครับผม นี่คือคำตอบเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับคำถามข้อนี้นะครับผมผมถามว่า น้ำมะนาวประกอบด้วยมะนาวต่อเกลือต่อน้ำตาลในอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่งต่อสอง ตามลำดับ จงหาว่า ข้อหนึ่ง ถ้าใช้มะนาว สามร้อย กรัม จะต้องใช้เกลือและน้ำตาลอย่างละกี่กรัม ข้อสอง ถ้าต้องการน้ำมะนาว สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม นะครับผม ก่อนอื่นทำยังไง เราต้องเขียนอัตราส่วนก่อน อัตราส่วนของข้อนี้มี มะนาว ต่อเกลือ ต่อน้ำตาล อุ้ย ขออภัยครับ ลืมซูมออก มะนาวต่อเกลือต่อน้ำตาลนะครับ มะนาวต่อเกลือต่อน้ำตาล มะนาวคือ หก เกลือคือ หนึ่ง น้ำตาลคือ สอง เนาะ หกต่อหนึ่งต่อสอง นะครับผม แล้วเขาบอกว่าจงหาว่าข้อหนึ่ง ถ้าใช้มะนาว สามร้อย กรัม จะต้องใช้เกลือและน้ำตาลอย่างละกี่กรัม มะนาว สามร้อย กรัม จะต้องใช้เกลือกับน้ำตาล อย่างละกี่กรัมนะครับผม เกลือกับน้ำตาลเนี่ยเรายังไม่รู้ เรายังไม่รู้นะครับผม เรามาดูที่มะนาวก่อน มาดูสิ่งที่เขาให้มาก่อนก็คือมะนาว สามร้อย กรัมใช่ไหมครับ เราก็ดู หก กับ สามสิบ หก คูณอะไรได้ สามสิบ มา หก ขอไปครับ หก คูณอะไรได้ สามร้อย เราแบ่งครึ่งกันก่อน ครึ่ง หก กับ สามสิบ แล้วก็ ศูนย์ หก คูณอะไรได้ สามสิบ หก ห้า สามสิบ ห้า ใส่ ศูนย์ ไป ก็คูณ ห้าสิบ ทั้งหมดเลย นะครับ มันก็จะได้ว่า หกคูณห้าสิบ ได้ สามร้อย ห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบสอง หนึ่งร้อย คำตอบของข้อนี้ก็คือ จะใช้เกลือ และ มะนาว อย่างละ ห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อย กรัม นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปบอกว่า ถ้าต้องการ น้ำมะนาว สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม เหมือนเดิมเลยครับ ทำเป็นอัตราส่วนก่อน มะนาว ต่อเกลือ ต่อน้ำตาล ขออภัย ขออนุญาตย่อนะครับผม มะนาวคือ หก ต่อ หนึ่ง ต่อ สอง หรือเราจะเอาไอ้เมื่อกี้ก็ได้ ก็คือเท่าไหร่ สามร้อย ต่อ ห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อย นะผม และเขาถามว่า ถ้าต้องการน้ำมะนาว สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม กิโลกรัมกับกรัมไม่เหมือนกันนะครับผม เราต้องแปลงกิโลกรัมให้เป็นกรัม หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม สอง สองจุดเจ็ด กิโลกรัม เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย กรัม นะครับผม โอเคเนาะ แปลว่า เขาบอกว่า น้ำตาล และเราต้องมีต่ออีกนะ มะนาวต่อเกลือต่อน้ำตาลต่อ น้ำ มะนาว น้ำมะนาวอันนี้เขา เรามารวมอันนี้กันก่อน อันนี้รวมได้ว่าเท่าไหร่ สามร้อยบวกหนึ่งร้อยเท่ากับสี่ร้อย สี่ร้อยบวกห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ น้ำมะนาวของอันนี้เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบสี่ สี่พันห้าร้อย อะไรล่ะ และเขาบอกว่าถ้าต้องการน้ำมะนาว สองจุดเจ็ด กิโลกรัม หรือ สองพันเจ็ดร้อย กรัม ถ้าต้องการน้ำมะนาว สองพันเจ็ดร้อย กรัมนะครับผมต้องใช้ส่วนผสมอย่างละกี่กรัม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นทำยังไง เรา หาว่า สี่พันห้าร้อย เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม คูณอะไรได้ สองพันเจ็ดร้อย ผมก็แอบไปคิดแล้วนะครับผมว่า สี่ร้อยห้าสิบ คูณอะไรได้ เจ็ดร้อย เอ้ย สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการนำ สองพันเจ็ดร้อย หารด้วย สี่ร้อยห้าสิบ ผมขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับผม สองพั พันเจ็ดร้อย หารด้วย สี่ร้อยห้าสิบ คำตอบของข้อนี้คือหกนะครับ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ คูณหก ได้ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็นำไปคูณหกทั้งหมดเลย ห้าสิบคูณหก หนึ่งร้อยคูณหก แล้วก็ สามร้อยคูณหก นะครับผม น้ำตาล หกหนึ่งหก ใส่ศูนย์ เกลือ หกห้าสามสิบ ใส่ศูนย์ มะนาว หกสาม สิบแปด ใส่ศูนย์ สองตัว คำตอบของข้อนี้คือ จะใช้ มะนาว ต่อเกลือ ต่อน้ำตาล อย่างละ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อ สามร้อย ต่อ หกร้อย กรัม นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะครับผม ข้อสุดท้ายผมให้โจทย์ว่า โจทย์ข้อต่อไปนะครับผม ผมให้โจทย์ว่า รูปสามเหลี่ยม มีอัตราส่วนของมุมทั้งสาม เป็น สามต่อสี่ต่อสอง นะครับ จงหาว่ามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโตกว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่องศานะครับผม ก่อนอื่นเราต้องมาดูที่รูปสามเหลี่ยมก่อน เราต้องวาดรูป นะครับผม วาดรูปสามเหลี่ยมไป สามเหลี่ยมอาจจะให้ด้านนี้ สาม สี่ สอง ก็ได้ ยังไงก็ได้นะครับผม โตที่สุดคือ สี่ เล็กที่สุดคือ สอง นะครับผม และเรามาดูอีกว่า เราต้องมาเขียนอัตราส่วน อัตราส่วนเป็น สามต่อสี่ต่อ สอง นะครับผม รูปสามเหลี่ยม ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโตกว่า รูป เอาใหม่นะครับ มุม จงหาว่ามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโตกว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่องศา มุมกับมุม กี่องศาผม ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่องศา สามเหลี่ยมนะครับผมมี หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม และเราต้องเอา สามกับสี่กับสองเนี่ยมาบวกกัน บวกกันก็จะได้เท่ากับ สามบวกสี่ เจ็ด เจ็ดบวกสอง เก้า อันนี้ได้ เก้านะครับผม อ่ะ เรามาแตกฝั่ง ฝั่งนี้ โอเคนะครับผม ฝั่งของเท่ากับ เก้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าคูณสองได้สิบแปด ใส่ศูนย์ไปเป็นยี่สิบ ก็เอามาคูณยี่สิบทั้งหมดของข้างบนนะครับผม คูณทำไม เพื่อหาอะไรครับ เพื่อหาองศา นะครับผม เพื่อหาองศาของแต่ละมุม โอเคเนาะ เก้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ยี่สิบคูณสอง อ่ะ ทำอันนี้ก่อน สามคูณยี่สิบได้หกสิบ สี่สิบคูณยี่สิบได้แปดสิบ สองคูณยี่สิบได้สี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา องศา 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 นะครับผม ก็เราก็นำมาบวกกัน เอ้ย ไม่ใช่มาบวกกัน อันเราจะเอาแค่อันที่น้อยที่สุดก็คือ สอง หรือ สี่สิบ องศา และมากที่สุด สี่ หรือ แปดสิบ องศา เขาถามว่าจงหามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ว่ามันโตกว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่องศา โตกว่ากี่องศานะครับผม เราจะนำ แปดสิบ ลบ สี่สิบ ศูนย์ สี่ มุมที่โตที่สุด มันโตกว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดทั้งหมด สี่สิบ องศา เราเลยตอบว่า มุมที่โตที่สุด ใหญ่กว่า มุมที่เล็กที่สุด สี่สิบ องศา นะครับผมนี่คือคำตอบเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม See you again next time.